สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับช่องพลอย TV นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน Escape Grandma's House Obby กันนะคะ จะเริ่มด่านนี้กันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นด่านพวกแมว อ๋อเหยียบแมวไม่ได้นะคะ อาจจะมีเสียงสะดุดนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ อุ๊ยประตูนี้มันเปลี่ยนไปยังไง อ๋อ น่าจะเป็นทางเข้าถูกแล้วค่ะ เอ้าตาย ที่เราพาตาย
อะไร
เราตายเราตาย เราตายอีกแล้ว
ตายถึง
เราจะรอ โอเค
อ๋อมันต้องรอนี้ด้วย
ไม่เอาค่ะแล้วนะคะรอที่เรากับ FC เรา นั่น FC เราตายกันแล้ว
อุ้ยมันเป็นแบบโถงกดอีกแล้ว
มันเป็นคำว่าก็ดีแล้วค่ะทุกคน เราจะไปไงถามกัน รอ FC รอ FC FC มาเร็วเร็วค่ะอันนี้ก็จะเป็นข่าววงกตนะคะ คือ FC ติดตามเราตลอด อุ้ย ตันนะคะ คือมันตันตลอดเลย อุ้ยคนเราคิดมันตันบ้างนี่ค่ะทุกคนมันไปแล้ว
หรือเปล่า นี่นะ
FC มาเลยค่ะ
นี่นะ
มันเช่นเดิม ตรงนี้เหรอ
ไป อุ้ย
อ๋อ
อุ้ยเป็นเสื้อผ้า
อุ้ยนี่จะเป็นเสื้อผ้าที่คุณยายตากไว้ ดูคุณยาย ดูคุณยายถากสิ คุณยายต้องมีสมาธินะคะ
ยากมากเลย
เรามันยากมากเลย เฮ้ย ทุกคน มีเด็กติดอยู่ตรงกำแพงด้วยค่ะ
ทำไมได้อะไรกัน อ๋อซ่อนแอบ
เราขอโทษเสียงที่แล้วด้วยที่
ใช้ไม่ได้มันแบบ เนี่ย
แล้วก็ตายนะคะ เอ้าเราลูกอมก็ไม่ได้เลยเนาะ
เราเล่นบางทีเล่นดัง โอ้มันยากจังน่าจะจบคลิปเท่านี้นะคะขอบคุณ
ใช่ค่ะ เรามา เฮ้ย FC อ่ะ นี่คือเป็นจริงๆเป็นรอยค่ะแต่คุณยายเอา
ไป
มานะคะ
ด่านนี้น่าจะไม่ผ่าน
แต่เราผ่านแล้วนะคะ นี่ผ้าหมู อ่ะ FC กับพี่เรามาแล้วค่ะ มา ด่านต่อไปมันจะเป็น ที่ผักนะคะ โอ้น่ากลัวมาก
ต่อ
เราผ่านแล้วค่ะคนอะไรอ่ะ ตึ๊ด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 อ๋อ โอ้ my god
ถึงแล้วค่ะ แล้วดูแล้วแล้ว อันนี้เป็นเรือหรือเปล่าที่เรา
คุณยายน่าจะชอบแมวมั้งคะ
มีควันด้วย
คลิปที่แล้วเราแต่งเป็นแบบชุดนอนพาจา
รอ
นะคะ
ใช่แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ลง
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ลงคลิปนะคะ โอ้ย
คลิปความเดิมตอนนี้นะคะมันเป็น
เอ้ ยคุณยายเป็นผู้หญิงก็น่ากลัวนะเนี่ยคะ
หมอกควันและ
มาดูสิคะ น่ากลัวมากเนี่ยมีคนอยู่ด้วย
มีคนตาย
เว้ยมีคน ทำมาเป็นไส้กรอกด้วยค่ะทุกคน
โอ้ย
อันนี้เป็นอะไร ห้ามโดน นี่ไหมอ๋อห้ามโดนสิ่งของ
ดูแล้วต้อง โอ้อีกแล้ว
มี FC เรา รอพี่เราก่อนนะคะ
ไม่ได้อันนี้
ให้พี่เราดูนะคะ
เอ้า
ต้องถูกเสียง เอ้าไม่ใช่ เราเป็นผู้เสียสละ นะคะ
อะไรฉันเสียสละให้เนี่ย
อะไรอันสุดท้าย
ให้ทั้งหมดเลย
เรา อันสุดท้าย
สุดท้ายฉันก็นั้น ฉันรู้ว่าไปทางไหนอ่ะทุกคนดูคลิปย้อนหลังได้เลย ว่ามันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะทุกคน
จริงค่ะ
ไม่จริงค่ะ
ดูเลย
อีกแล้วนะคะ เข้าไปในป่าคุณยาย
ไป
สิ่งที่เรากลัวที่สุดคือกลัวคุณยายกิน
รอ
คือจริงๆทุกคนถามว่าซื้อผ้า ไหม จริงๆเราซื้อผ้าแล้วแต่ พอเราซื้อ แล้วมันก็เปิดคุณยายอยู่ด้วย คุณยายตัวใหญ่มาก เราตาย อีกแล้
แล้วคุณยาย
ว ตายไม่เคยเปลี่ยน
ก็เป็นยาย ผู้หญิง
นะคะ เราตาย
ทำไมแบบ
ที่เรา
มาแล้วอยู่ในฟัน
กลัวแล้วค่ะ
โอ้ my god อยู่นุ่มมาก
ทุกคนเราเวียนหัว
ถ้าทุกคนมาดูบ้านคุณยายทำไมเรายังไม่บอกเลยว่าจะมาบ้าน
ฟันคุณยายเหลืองมากเลยทุกคน
คุณยาย
คุณยายเหลืองมาก
ถ้าคุณยายโหดร้ายมาก
คุณยายหัวร้อยกว่าคุณตาอีกแหละ
รออันนั้น
มา
รออันนั้นก่อน
ดูก่อน FC ถึงด่าน15รอ FC ก่อน
ฮอทดอก
อ่ะ FC เราอยู่นี่มาถลายลงมาเลย มา งุ้ยคุณยายอันนั้นกว่าคุณตาอีก อ้าว
ก็เป็นตาย
เอ้า
อันนี้เป็นเม็ดเลือด เต็มเลย แบบลายตา
โอ้ทุกคน
ลงขึ้นลงขึ้น มันต้องมีลงขึ้นลงขึ้นตลอดตาย
ลาตามะ ลงขึ้นลงขึ้นอีกแล้ว
ทียัง
คือทำไม Escape เรามันชอบมีลงขึ้นลงขึ้น
มาดู
เดี๋ยวเราจะมี Q&A ด้วยค่ะ สามารถอันนั้นได้เลย
การที่มาอีกแล้วที่คุณยาย
ที่คุณยายมัน อุ้ยน่าจะถึงแล้วนะคะ โอ้
ด่านนี้อีกแล้ว
เออทุกคนโอ้ยเรากดจิต
ด่านนี้อีกแล้วคนเหมือนกันคุณตา ถึงแล้ว
อ่ะ
และ FC แบบ
อุ้ยทุกคนเราเจออะไรให้ คุณตากินเด็กเอ้ยคุณยายกินเด็กใช่ไหมคะโดนจับแล้วค่ะ
ไหน
นี่ แล้วตำรวจคันเล็กๆอยู่ตรงนี้
คุณยายแบบ
นี่ทุกคน
เรา FC ทำไมยังไม่มาเลยดูสิว่าเล่นอยู่ไหม
เอ้าทุกค น เราขอโทษด้วยนะคะ ก็จะประมาณจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ